สวัสดีครับ อยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้เจ้าคอมพิวเตอร์เรางานงอกเลยครับ ยางหน้ารั่วครับ อยากเปลี่ยนแม็กมากเลยครับ มีแต่แม็กลายสวยๆครับ อาร์ต หนึ่งสองสามสี่อู้ชอบลายนี้สวยครับ แม็กรถเก๋งก็มีครับ สวย เราโดนจนได้ครับ ก็สว่างดีนะครับโปรเจคเตอร์เนี่ยดูครับ ต้องบอกนะครับ เดิมๆนี้มันเป็นล้อกระทะล้อเหล็กนะครับนี่ บอกว่ามันมันไม่ดีครับ แปลงครับ รถคันละล้านสามครับ แต่ ดูครับ ยังเป็นยางกระทะแล้วก็เป็นฝาครอบอยู่เลยครับ ต้องเปลี่ยนครับ แต่เศรษฐกิจไม่ดีครับ มันเปลี่ยนไป เอาง่ายๆว่าเราเสียดายยางนะครับ แล้วมันเป็นยางโยโกด้วย ถ้าเราเปลี่ยนนะครับ เราขายเราได้แค่เศษยางนะครับ เอ่อ ไม่รู้ว่าวงละพันเนี่ยเขาจะซื้อหรือเปล่า เห็นป่ะลูกพี่
ต้องลองน้ำเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวเติมลงมาบ่เนี่ย
เติมมา จากห้าสิบเนาะเหลืออยู่สิบแปด เห็นมันเนาะเนาะ โอตานิครับ อันนี้น้องจ๋าพามากินข้าวที่นี่ อยากเปลี่ยนแม็กครับเอาลายไหนดีครับ นี่ คอมมิสคอ ผมไม่รู้เลยครับ คอสมิสหรอคอสมิสโอ้ ขอบยี่สิบ เอาลายไหนดีครับ บางคนก็บอกว่าของมาเจตตี้นะครับสวยมาเจตตี้มีแต่สามหมื่นขึ้นนะครับ ของมาเจตตี้ครับ แต่ชอบวงนี้ครับ เขาว่าล้อมีเนียมมันเบากว่านะครับมันเบามันเบากว่าเหล็กครับเขาว่ามาครับ เจ้าวงนี้ครับสวย ฮอฟฮอฟฮอฟ เก้ากิโลสิบกิโลลิตร ตอนนี้น้ำมันยี่สิบเก้า เก้าห้ายี่สิบเก้าเก้าห้า โควิดระบาด ของแพงเหมือนเดิม จ๊ะกินเหล้าเก่งบ่
ข้อยบ่กิน
บ่กินเลย
ข้อยกินอาหารบ่บ่กินเลย
เบียร์ บ่แพ้
มันแบบว่าอันไหนบ่พอกินก็บ่ค่อยกินนะ
อืม กินฟรีนี่กิน บ่กินคือเก่า
ก็บ่กินคือเก่า
<chuckles>
มันมันก็บ่ได้แซ่บเดะล่ะ
แม่นบ่
มันบ่แซ่บ
อา
อีกอย่างหนึ่งโตไปไปหมายถึงว่าไปเที่ยวจั่งซี้บ่เจ้าก็ต้องเอาเอาสังขารกลับอีกมันบ่ได้มีคนขับรถกลับให้เราเดะถูกบ่ล่ะ
อืม ความคิดดีครับ
คือเที่ยวได้เบิดข้อยนั่งเฝ้าได้เบิดอะฮอดเช้าข้อยได้เบิด
แต่บ่กิน
แต่คือเออบ่กินเที่ยวได้เบิดเมาดิบเออก็เต้นได้แต่คือบ่กิน
กับข้าวกับน้ำเราเก่งบ่
ฮะ
กับข้าวกับน้ำนี่
กับข้าวกับน้ำเหรอบ่ซื้อกินอย่างเดียว
บ่เก่ง อ๋อ
คือแบบเบิดสิทธิ์เลยขนาดทอดไข่ไข่ดาวไผว่าบ่กระเด็นก็กระเด็นได้ไข่เจียวก็กระเด็น
นี่
คือแบบ
คือน้องบอกแล้วครับ เอาไปเลี้ยงเอาครับ ให้น้องเลี้ยงนี่เป็นไปบ่ได้ครับ
คือแต่แต่อยู่กับข้อยเจ้าก็คือเบิดสิทธิ์เลยเด้อข้อยซื้อให้กินดีกว่าบ่ต้องเฮ็ดกินดอกอะฮะ
เอออย่ายากเถาะเนาะว่าซั้น บ่พาอดตายดอก อืม ความคิดผู้สาวรุ่นใหม่ครับ ซื้อกินนี่เบิดหลายกว่าเดะ ซื้ออันนี้แหม ซื้อมาเฮ็ดกินนี่
ซื้อมาเฮ็ดกินน่ะเบิดหลายกว่าซื้อกินเนี่ยเออ
เบิดเดะ ค่าเครื่องค่าหยัง นี่เงินสี่สิบบาทซื้อหยังมาเฮ็ดกินบ่ได้เดะ ปลาทูตัวหนึ่งยังซื้อทอดบ่ได้เดะ
แต่ยังจะมาทอดอีกอะเอ้า
เงินสี่สิบ ไหนน้ำมันอีก ไหนแก๊สไหนหยังอีก อันนี้ก็แถไปได้ครับ เฮ็ดบ่เป็นนะมันก็มีทางออกครับ สาวสมัยใหม่ครับ <chuckles> รถตู้ก็ปะยางอยู่นี่ครับ ลงตัวครับ
อยู่ข้างร้านยางเลยเออฟังพู้นก็ข้างร้านยางคือกันแต่นั่นจะเป็นร้านใหญ่ขนาดเอส
อืม แม่น อืม แม่น
ที